ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ เดือนนี้เดือนพฤษภาคมนะคะ ก็ปลายหน้าร้อนต้นหน้าฝนแล้วนะคะ เกือบจะหน้าฝนแล้วเพื่อนๆทนอีกอึดใจเดียวเดี๋ยวเราจะได้อากาศเย็นแล้วตอนนี้อากาศร้อนมากทำให้แบบคนแทบจะเป็นบ้านะหลับปุ๋ยก็เกือบแล้ว ผมนี่อีกนิดนึงที่จะเป็นคนบ้าแล้วพอดีแบบช่วงนี้หลับปุ๋ยกับน้องไอซ์เบื่อๆนะคะ แบบเอ๊ะจะทำผมทรงอะไรกันดีก็วันนี้ create ทรงนี้ได้ได้มาหนึ่งทรงนะคะคล้ายๆจะเซเลอร์มูนแต่ว่าผมสั้นนั่นเองนะคะ แล้วก็อ่ะวันนี้นะคะมีอีกหนึ่งตัววันนี้เจ้าของเขาฝากมาให้หลับปุ๋ยประชาสัมพันธ์ให้นะคะ ก็เออเป็นผลิตภัณฑ์กูต้าซึ่งกูต้าตอนนี้บอกก่อนว่าหลายผลิตภัณฑ์มากนะคะ ที่มีอยู่ในท้องตลาด ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งตัวชื่อว่า โอ ซี โอ ซี กลูต้าไทโอ หนึ่งพันสองร้อย มิลลิกรัมนะคะ ก็เอ่อหลายๆคนทานมาหลายตัวแล้วเหมือนกันนะคะ เท่าที่หลับปุ๋ยได้อ่านจากใน Facebook หรืออะไรที่ถามกันมาว่าทำไมพี่ปุ๋ยทานแล้วไม่เห็นจะขาวขึ้นเลยอะไรอย่างนี้เนาะก็คือเอาอย่างนี้วันนี้เดี๋ยวจะมาเปิดอกคุยให้ฟังเลยว่า การกินกูต้าเนี่ยขาวขึ้นไหมขาวจริงๆไหมขาวขึ้นจริงๆ ไม่ได้แบบหลอกแต่ว่าอย่างใดนะคะ คือขาวขึ้นจริงแต่เอ่อเพื่อนๆจะต้องมีความอดทนในการกินมันเข้าไปอย่างต่อเนื่องนะคะ เพราะว่าอย่างถ้าสมมุติว่าซื้ออย่างอันเนี้ยกูต้าของ โอ ซี เนี่ยหนึ่งกล่องใช่ไหมมียี่สิบเม็ดอ่ะแกะให้ดู ยี่สิบเม็ด ปกติแล้วก็จะทานได้ประมาณยี่สิบวันอะตกวันละเม็ดตกวันละหนึ่งเม็ดแต่ทีนี้เนี่ยคือบางคนด้วยไม่ว่าอาจจะเป็นน้องๆที่งบประมาณยังไม่ถึง หรือไม่มีความอดทนในการกินยา หรือเอ๊ะอาจจะลืมบ้าง หรือเอ๊ะ ยังไงแบบอาจจะมีหลายๆปัจจัยก็เลยทำให้ไม่ขาวสักที ดังนั้นเนี่ยวันนี้จะมาบอกว่าทำยังไงให้กินกูต้าตัวนี้แล้วให้ขาวขึ้นนะ ก็คือว่าอันดับแรกเลยการเตรียมตัว หลับปุ๋ยแนะนำว่าเวลากินกูต้าพวกนี้เนี่ยให้ซื้อขั้นต่ำสองกล่อง นะ เพราะว่าอย่างสองกล่องเนี่ยมันจะอยู่ได้ประมาณสี่สิบวัน อ่ะก็ประมาณเดือนเดือนกว่าๆเอง ประมาณเดือนนิดๆ ดังนั้นเนี่ยไอ้พวกนี้ที่เวลาจะกินให้ได้ผลเนี่ยหลับปุ๋ยคิดว่าเลยนะสองอาทิตย์ถึงจะเริ่มเห็นผลว่าเราขาวขึ้นนะ เริ่มนะ ไม่ใช่แบบแบบอุ๊ยเออขาวเลยแบบปริ้งปริ้งขาวขึ้นแบบสามสี่เฉดสีไม่ใช่ ต้องแบบค่อยๆขาวแต่สองอาทิตย์เนี่ยคนเริ่มทักแล้วว่าขาวขึ้น และวิธีการกินใช่ไหม ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าให้ทานวันละหนึ่งเม็ดก่อนอาหารสามสิบนาทีใช่ป่ะ คือหลับปุ๋ยอยากจะบอกว่าหลับปุ๋ยเองเป็นคนกินนะ ไม่ค่อยเชื่อพวกข้างๆกล่องสักเท่าไหร่ เพราะว่า อืม โดสที่ให้กินเนี่ยมันคือโดสของความปลอดภัยในการกิน แบบร่างกายเราเออรับได้หนึ่งเม็ดนะคะ หนึ่งพันสองร้อย มิลลิกรัมต่อหนึ่งวัน แต่เวลาหลับปุ๋ยทานหลับปุ๋ยทานยังไงรู้ป่ะ ทานสองเม็ดเลย ทานสองเม็ดก่อนนอน คือท้องว่างเนี่ยมันจะดูดซึมดีอยู่แล้วใช่ป่ะหลับปุ๋ยก็แกะเลยอัดเลยสองเม็ด แล้วก็กินแบบ กินแบบติดต่ออ่ะ คือหลับปุ๋ยจะกินอาหารเสริมพวกนี้ประมาณสามเดือน แล้วก็เว้น เว้นแบบถ้ามันเริ่มจะดำสักเดือนสองเดือนเริ่มดำแล้วหลับปุ๋ยก็จะกลับมากินใหม่ เพราะว่าเอ่อ ทำไมต้องกินแล้วต้องพัก เพราะว่าบางทีเรากินเข้าไปอย่างเงี้ย บางทีเอาง่ายๆ เบื่อที่จะกินยา หรือบางทีเราก็พักร่างกายเราบ้าง ให้ร่างกายเราแบบได้พักผ่อนจากวิตามินอะไรพวกนี้บ้าง ก็จะกินแบบประมาณสามเดือนแล้วก็ พักเอาไว้นะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนแล้วก็จะกลับมากินใหม่ ก็จะอัดเลยสองเม็ด กินยาวๆ ก็จะซื้ออย่างน้อยเนี่ยสองกล่อง แต่จริงๆก็จะซื้อประมาณสามกล่องนะคะ เพื่อในการกินอย่างต่อเนื่องเพื่อให้มันขาวอย่างเห็นผลสำหรับใครที่อยากขาวก็ลองดูตัวนี้นะคะ
ค่ะนะ
ลองพิจารณาดูสำหรับ โอซี กลูต้าไทโอนนะคะ ก็มาเน้นอีกทีว่าทำไมถึงจะต้องเป็นตัวนี้นะคะ เพราะว่าเขาบอกมาว่าตัวนี้เนี่ยจะมีสารเร่งขาวนะคะ อย่างเช่นตัว เอ แอล เอ ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยขาวขึ้นได้เร็วดั่งใจแล้วก็ปลอดภัยนะคะ แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยเขาจะมีสาร HPMC ที่เป็นสารที่ต้านการ น้ำย่อยของเราอะค่ะ เพราะว่าบางทีน้ำย่อยมันย่อยไปหมดแล้วไม่ทันทำให้เราขาวมันก็แบบหมดไปแล้ว แต่ตัวนี้เนี่ยมีสารต้านดังนั้นเนี่ยทำให้เราขาวแน่นอนนะคะ แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยคือเขาเป็นนวัตกรรมมาจากญี่ปุ่น ซึ่งเป็นต้นตำรับแน่นอนนะคะ ตัวนี้ก็เลยจะทำให้เราขาวเหมือนสาวญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมี glutathione เข้มข้นมากที่สุดเลยนะ หนึ่งพันสองร้อย มิลลิกรัม ก็ลองไปดูแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ก็หลับปุ๋ยเอามาบอกอย่างเปิดอกเลยว่ากินยังไงให้ขาวก็ลองไปกินกันดูนะ ตั้งใจแน่วแน่ขาวแน่นอน สู้ๆไฟโตะไฟโตะไปแล้ว บ๊ายบาย